คำว่า ever ในภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้แปลว่าเคยครับ แต่คนไทยหลายคนก็ใช้คำนี้ผิดบ่อย วันนี้จะมาสอนวิธีพูดให้ถูกต้องครับผม โอเคคำว่าผมเคยเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม เราไม่ได้พูดว่า I ever travel overseas นะครับ เราจะต้องพูดให้ถูกว่า I have traveled overseas before เคยเที่ยวต่างประเทศมาแล้ว have traveled overseas before นะครับ ตัวอย่างที่สองครับ I have eaten omakase sushi before ผมเคยกินซูชิโอมากาเสะแล้วนะครับ สังเกตครับจะมีคำว่า have ตามด้วยกริยาอดีตช่องที่สามนะฮะ และมีคำว่า before มาช่วยให้มันชัดเจนขึ้น I have bought a second hand car before ผมเคยซื้อรถมือสองแล้ว have bought เห็นไหมครับ have บวกด้วยกริยาช่อง สาม ง่ายนิดเดียวเอง มาดูอันสุดท้ายครับ อันนี้ใครแปลได้เก่งมากนะครับ We have met already. We have met already แปลว่าอะไรครับ อ่า แปลว่าพวกเราเคยเจอกันแล้วนั่นเองนะครับ มาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับผมคำว่า ever ก็จะแปลว่าเสมอ หรือ at any time ตัวอย่างเช่น If you ever need help, just call me. ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็ตาม โทรหาผมได้เสมอ ส่วนคำว่า have done หรือว่า have ตามด้วยกริยาช่องที่สามนะฮะ ก็จะแปลว่าเคยทำครับ ตัวอย่างเช่น Have you traveled overseas before? คุณเคยเที่ยวต่างประเทศไหม ส่วนคำว่า ever เนี่ยนะครับ มันมาใช้เสริมความหมายประโยคพวก have done have ช่อง สาม ให้มันดูชัดเจนขึ้นมีอารมณ์มากขึ้นได้ อย่างเช่น I have never ever traveled overseas before. Never ever traveled นะครับ แปลว่าไม่เคยเลย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเลยนั่นเองนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลก็ English Munmun กับ Teacher สลาตันนะครับ เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้าหน้าหน้า <laughs> Okay guys, thank you for your support and I'll see you later. Bye.
เก่งภาษาอังกฤษใน สามถึงห้า เดือนกับ สอง แพ็กเกจสุดฮิต แพ็กเกจที่ หนึ่ง วิดีโอสุดคุ้ม Everything English สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนได้ตลอดชีพ แถมตรวจการบ้านและเรียนออนไลน์ แพ็กเกจที่ สอง แพ็กเกจ วี ไอ พี Learn Social Online หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท เป็น Speaking Buffet หก เดือน พูดตอบโต้ทาง Zoom ทุกวันจนพูดเป็น นี่คือราคาพิเศษเท่านั้นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ คอมเมนต์สนใจเพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติม
สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลก็ English Munmun กับ Teacher สลาตันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปลกับ English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า